มาค่ะแกงอะไรคะ
ไตปลานะคะ ฟักทอง
ว้าว มีอะไรบ้างดูซิ
มีใบมะกรูด
<laughs> มีอะไรบ้างมะเขือพวง
มะเขือพวง
อยากจะรู้ว่าหนูรู้จักผักหรือเปล่า
ผักเหรอ
เออ
พริกหยวกนี่ใช่ไหม
อ่าพริกหยวก
พริกหยวก
จะได้ไม่เผ็ดมากเราก็ใส่
มีไก่ด้วยนะคะนี่ไก่ไก่อุ้ยน่ากินมากเลย
ใช่เราแกงไตปลาใส่ไก่อืม
อู้ดูสิ
โอ้โห
ดูสิหอมไหม
ใช่ หอมมากเลย
หอมไหม
อือหือ
นี่
เห็นไหมใส่อะไรนั้นอะ
ไหนมะเขือพวงเหรอ
อันนั้นอะ ไม่อีกดำๆอะ
ฟักทอง
no อีกอันหนึ่งเมื่อกี้
นี่เหรอ
มะขาม
มะขามเปียกเหรอ
ส้มแขก
อ๋อ ส้มแขกเหรอ
ที่มันจะทำให้ ไม่เค็มมาก
อ๋อ
อ่า
มันจะต้อง
ที่หนูบอกไม่รู้จักน่ะนั่นแหละ
ดูสิดูสิ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่นี่นี่
ส้มแขก
ส้มแขกเห็นแล้ว
อ่า ล่วงลงไปแล้ว ส้มแขก
นี่ค่ะนี่ค่ะส้มแขก
อ่าส้มแขกอ่ามาดูอีกหม้อหนึ่ง อันนี้เราทานกับขนมจีนเนาะ
ขนมจีนนะคะขนมจีนเส้นเล็ก
ง่ายๆ สองคนเอง เดี๋ยวใครมาก็
นี่สองคนเองดูแท็กกินสิคะ
กิน อื
อันนี้ต้มยำปลาแซลมอนค่ะ
ม สมอลนะคะ
แซลมอนนี่ค่ะ
ว้าว อันนี้เราก็สองคนเหมือนกัน
หัวปลาหางปลา นี่กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ
อร่อยมาก <laughs> แล้วนี่อะไรคะ เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าอาจาดค่ะ
อาจารย์หรืออุจาด
อุจาดไม่ใช่ค่ะ อุจาดไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย
ไปกินกับไตปลานะคะ
อร่อยมากชิมแล้วใช่ไหม
อันนี้ของหนูค่ะแบ่งมาแล้ว
อันนี้ของหนูเอากลับบ้านค่ะน้อง น้องเป็นคนที่แบบว่าทานสุขภาพล้วนๆอ่า
สุขภาพค่ะ ต้องต้องทานแล้วค่ะ
วันนี้เอาขนมจีนสักหน่อยไหมคะขนมจีน
ค่ะ
มาเลยจัดไป
อาจัดเลยเหรอ
ขนมจีน นิดนึง อ่ะ
นิดนึง
นิดนึง อ่ะ อือฮึ
ล้างมือนิดนึง
อ่าล้างมือนิดนึง ง่าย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 ๆเรา
จับเดียวพอแล้วหนูรักสุขภาพ
เดี๋ยวเราอืม ดูละ
บุยเยอะมากเลย
<laughs> จับดิ หมด ต้องหมดไหม
เอาแค่นี้พอ
เดี๋ยว คนอะไรดูสิ จับเดียวบอกว่าเยอะดูสิ
เยอะไม่ได้ไม่ได้
จับจะเอาครึ่งเดียวใช่ไหม
ใช่เอาแค่นี้พอ
โอ้ อ้าวโอเค ครึ่งเดียว
แค่ชิมชิม
ถ้วยน้อยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกินอะไรไปแล้ว
ถ้วยน้อย ถ้วยน้อยแต่ตักหลายถ้วย
เพราะว่าหนูกินอะไรไปแล้ว
กินต้มยำแซลมอน
อ๋อ หนูกินแซลมอนไปแล้วแล้วหนูกินไอ้ต้มอะไรไปแล้วด้วยล่ะ
กินแซลมอนไปแล้ว ดูสินี่ดูสินี่
ที่หนูไปเดินมาหนูกินต้มอะไรนะ
ฟักทอง ต้มเลือดหมู
กินต้มเลือดหมูไปแล้ว
แล้วเต็มตุ่มเลย
แล้วก็ อ่าฮะ แล้วก็กิน ต้มแซลมอนไปแล้ว
ต้มแซลมอนไปแล้ว
อันนี้ขนมขนมจีน
มะขามแขกกินไม่ได้
ไม่ต้องกิน
มะขามแขก
อ่า อร่อยมาก
เนาะ
อืม
หอมไปถึงตรงนั้นได้ไหมคะ
หอมฟุ้งเลย
นี่หอมมากเลยค่ะ
ใครเดินผ่านก็บอกพี่
แต่จะเอาเนื้อ
เอาเลย เอาเลยเลือกไปเลยหนู
นี่นี่นี่
จัดไป
เอาละชิ้นเดียวพอ
อ่ะ เลิศเอาใส่ถุงไหม จะหน่อยไหมจะหน่อยไหมอย่าอย่า
กินกับข้าวนะคะ
<laughs> อย่านะ อย่ามาท้า
น
อย่าโอี่เค นี่น้อยหนึ่ง
ไม่ไม่เอาอันนั้นไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมโอเค
เป็นดอง
จัดไปดูของหนูสิหนูกินโชว์
นี่
โชว์ดิแค่นี้ดูสิ
กินแค่นี้แหละ แค่นี้แต่สามรอบแล้วค่ะ
โอเคได้เลยแค่นี้เชิญแซบ
แซ่บแล้วนะ
ไปไปเดี๋ยวพี่จะตักราดด้วย โอ้ยน้ำลายหยดละ โอเคเลยค่ะทุกคนขอให้มีความสุข Happy New Year ทุกคนนะ เรากินกันสองสามคนเราทำแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวตักใส่ถุงแจกแจกแจกหมดล้างจบ
Happy New
แค่นี้ Happy New Year แล้ว สบายดีทุกคนเด้อ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ